และแล้วตัวละครที่หลายๆคนรอคอยก็ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครแอสตาร่างครึ่งปีศาจที่เป็นตัวละคร bug ภายในเกม Black Clover บอกได้เลยครับว่าตัวเนี้ยสามารถทำ damage ได้เป็นล้าน เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับว่าเราจะได้แอสตาร่างครึ่งปีศาจเนี่ยกี่ดาว และบอกได้เลยครับว่าในรอบนี้ครับไม่ได้ใช้ตั๋ว special เป็นตั๋วทั่วไป บอกเลยว่าสายฟรีทุกคนสามารถเก็บตัวนี้ได้แน่นอนถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Black Clover Rise of the Wizard King กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วตัวละครที่หลายคนรอคอยก็อัปเดตเข้ามานะครับสำหรับตัวละครแอสตาร่างครึ่งปีศาจซึ่งในรอบนี้ครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยคือตัวเกมเนี่ยอัปเดตเข้ามาด้วยใช้ตั๋วทั่วไปโดยที่เราไม่ต้องจำเป็นจะต้องใช้ตั๋ว special และที่สำคัญครับยังมีในส่วนของการอัญเชิญ Step Up ที่เราจะได้รับในส่วนของการ์ดตัวละครการันตีแบบแน่นอน และที่สำคัญสำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับก็จะมีในส่วนของ rate การ์ดออกอีกแบบหนึ่ง แล้วก็การสุ่มของตัวละครครับมีโอกาสที่จะได้ทั้งตัวละครแล้วก็การ์ดเอง ก็อย่างที่ทราบมันดีครับหลังจากที่เราเคยรีวิวแอสตาร่างครึ่งปีศาจไว้ใน part ก่อนในส่วนของ rate การออกเนี่ยอยู่ที่ 1% ซึ่งมันสูงขึ้นกว่าเดิมมากๆครับกว่า 0.5 และที่สำคัญ ตัวนี้จำเป็นจะต้องมีการ์ดประจำตัวจึงจะสามารถดึงศักยภาพสูงสุดของตัวละครแอสตาครึ่งปีศาจตัวนี้ออกมาได้นั่นเอง และตัวที่ผมมีในตอนนี้ผมจะมีทั้งหมด 121 ใบ และผมเชื่อว่าผมจะได้ตัวละครเขาแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของความสามารถของแอสตากันหน่อยละกันนะครับ นี่ โคเท่ต้องบอกเลยครับว่าแอสตาครึ่งปีศาจเนี่ยเป็น defender สายสีแดงนะครับ เป็นแท้งแดงที่ตีแรงจากค่า DEF ที่เขามีนะครับ และที่สำคัญเราจะต้องเลี้ยงเลือดเขาให้น้อยกว่า 40%และในตอนนี้ครับ meta ปัจจุบันยังไม่มีตัวอะไรที่จะสามารถแก้ทางแอสตาครึ่งปีศาจได้ และถ้าเรารอตัวละครราชินีแม่มดมา combo กับเขาได้ บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โคตร OP อย่างมากนะครับผม เพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยเป็นกรณีที่เป็น LR นะครับ เมื่อเลือดต่ำกว่า 40%ครับ เขาจะได้รับสถานะ เวทมนต์ anti นะครับหรือว่า anti magic นะครับ ที่จะทำให้เปลี่ยน ทุกๆ 1,500 DEF นะครับหรือว่าค่าป้องกันเนี่ยเป็น damage อยู่ที่ 15%อันนี้คือ passive จาก LR ของเขานะครับ และถ้าเขามีการ์ดประจำตัวได้ครับ เขาจะเปลี่ยนตรง DEF เช่นเดียวกันครับ ให้เป็น damage แล้วมันสามารถ stack รวมกันได้เป็น damage ที่โคตร OP อย่างมาก และ passive ต่างๆ ที่ตัวละครเขาสามารถทำได้เมื่ออยู่ในสถานะ anti magic เนี่ยสามารถฟื้นฟูเกจ SP ตีธรรมดาเนี่ยเด้งมา 8 หน่วยได้ โอ้โห แบบโคตรโกงเลยทุกคน มัน OP ขนาดเนี้ยใครจะพลาดล่ะฮะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยครับว่าผมจะได้หรือเปล่า ไปครับ10ใบสุ่มที่เผลอ วิคาทองแด่เป็นชุด ชาวนา ราชาเราแอบใจร้ายนิดหนึ่งนะครับแต่เท่าแต่ฟ้าได้มาเยอะโอ้ยไม่แย่นะครับ สีฟ้าได้เยอะอยู่นะได้มาทั้งหมด4ใบนะครับ เราได้ใช้นะให้อีกเศษพวกเนี้ย เวลาสุ่มที่ดีครับ เราต้องกัดจังหวะเวลาแอสตาโผล่หน้ามาอย่างนี้ มันก็จะเป็นสีทองและเป็นชุดขุนนาง แสดงว่าเปิดตา เอายัง ไม่เปิดตา วิแต่สีฟ้าเยอะขนาดปรับ rate ขึ้นมา 1% บอกว่าโอกาสออกเนี่ยเยอะขึ้นเลยนะครับผม โอ้ย ได้ตัววอลทอสนะครับก็ยังเป็นตัวที่นิยมใช้อยู่ในทีม speed ในปัจจุบันนะครับทุกคนไปครับ9ใบถ้าพร้อมกันแล้วลุย อันนี้ไม่คาดหวังอะไรเลยอุ้ยแต่ยังมีติดสีฟ้าติดมา2ใบ เฮ้ย เรามา30ใบแล้วนะ ผมว่าครั้งต่อไปอ่ะต้องมาแล้วแหละ สำหรับตัวละครแอสตรานะครับแล้วพอผมได้แอสตาขึ้นมาเมื่อไหร่ครับผมจะไม่อัพจนสุดถึง5ดาวนะครับผมจะใช้เศษอเนกประสงค์ในการอัพและผมจะเก็บตั๋วรอตัวละครตู้ต่อไปที่จะมีการอัปเดตเข้ามาต่ออีกบอกเลยว่าเอามาเล่น combo กับแอสตาได้ OP มากๆครับทุกคน ก็วางแผนกันไว้ดีๆนะครับสำหรับสายฟรีทุกท่านถ้าพร้อมกันแล้วกดกันต่อนี้แล้วก็ชุดขุนนางรอบนี้แหละออกจริงๆนี่คำนวณมาเป๊ะไม่น่าจะเกิน40ก็ออกแน่นอนและก็เป็นตัวละครหรือเปล่าแสงไม่ค่อยจ้าเท่าไหร่นะ คงไม่หลุด rate นะครับนี่อุ้ย
見せてやろう。王族シルバクの力を。
<laughs> คงไม่หลุด rate และหลุด rate นะฮะตระกูลซิวา
私は
ได้เป็นโนเซลซิวาเอามาจริงๆก็เล่น combo teamfight ได้แหละเพราะว่ามันเป็น combo เผานะครับ นี่ได้มาแล้วตอนแรกหาแทบตายไม่มาตอนนี้มาทำไม ไปครับก็ถือว่าตาม rate นะครับก็คือเริ่มออกแล้วไปกันต่อครับนี่ cover ทอง ชุดขุนนางนะครับผมแล้วก็เปิดตา ถ้าไม่เปิดตาแล้วออกสีชมพูนะฮะแสดงว่าเราได้การ์ดนะครับ ผมว่าจุดนี้คงไม่มาแล้วทุกคนเราต้องไปพึ่งอำนาจของลูกพี่ของเราหน่อยแล้วกันนะครับนี่ลูกพี่ลูกพี่ นี่ เราต้องไปหาลูกพี่รักกับลูกพี่แม็กน่าก่อนนี่สูตรเรานะฮะสูตรของช่อง Zakkanis เวลาเรามายืนข้างๆลูกพี่เนี่ยผมบอกเลยว่าออกแน่ ออกเกมแน่ <laughs> ไปครับเพชรเรายังเหลือกาชาเรายังมีจัดต่ออีกทีจะเป็นอะไรไปโอ้โห ทำไมลูกพี่เราใจร้ายขนาดนี้เนี่ย ไม่นะ ลูกพี่เรานี่ใจร้ายเกินไปละทุกคน แบบนี้ไม่ได้ละซื้อตั๋วเพิ่มก่อน ไปครับเรา60ครั้งแล้วต่อไปครั้งที่70นะกะจังหวะดีๆแอสตาถือดาบออกมาชุดขุนนางรอบนี้ต้องเปิดตา2ตัวขอ เป็นไงเป๊ะจัด ปึ๊บเอ้ยแสงจ้าอุ้ยนี่ไงบอกแล้ว2ผมพูดอะไรไม่เคยพลาดแอสตา มาแน่ แล้วก็การ์ด เชื่อป่ะทุกคนผมว่าได้การ์ดด้วยนี่โคตรเท่เฮ้ยรอบนี้ถือว่าไม่เจ็บนะเว้ยถ้าได้การ์ดถือว่าโคตรคุ้มอ่ะ อย่าบอกว่าได้2ตัว เอาอย่างชามี่ รอบนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ โอเค เฮ้ย ขอการ์ดแน่ โอ้ตกใจ คิดไม่ได้แอสตาปีศาจอีกตัวหนึ่งเฮ้ยทำไมตัวละครเยอะจังอะ รุนโอเคยังขอการ์ดเถอะ อย่าบอกแอสตา สองตัวติด เฮ้ย เกินไปป่ะทุกคน โอ้โห สุ่มปุ๊บได้ซ้ำปั๊บ ตอนนี้เราได้ประมาณ1ดาวแล้วนะครับก็ขาดอีกประมาณ1ตัวนะครับก็จะเป็น2ดาวจริงๆผมมีวัสดุอเนกประสงค์แต่จริงๆผมอยากได้การ์ดตัวละครเขาด้วยนะครับจะได้ดึงศักยภาพสูงสุดไปได้นะครับมามีแววแล้วมีแววแล้วอย่างนี้ เราจะกะจังหวะรอแอสตาโผล่มาอีกทีนี่ ชุดคุณนางไม่ใช่ขอการ์ดหลุดมาหลุดมา การ์ด เฮ้ยอย่างนี้การ์ดแน่นอน เฮ้ยผมว่ามีโอกาสได้การ์ดแล้วทุกคน ใช่ใช่การ์ดแอสตาการ์ดแอสตา นิดเดียวนิดเดียวจริงๆเลย อุ้ยถ้าไม่ติดว่าหลุดนี่คือแบบโคตร perfect อะ ผมจะรอจังหวะแอสตา โผล่มาอย่างนี้นี่จังหวะร่างแอสตาปีศาจโผล่อยู่ข้างหลังครับออกชัวร์ แล้วเปิดตาไม่เปิด แต่เบิ้ล2จริงๆมันควรเป็นการนะเว้ยทุกคนเอาจริง ถ้าไม่ได้การ์ดตรงนี้เราก็จะไปสุ่มการ์ดจากตู้ของการ์ดโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับหรือไม่ก็อาจจะไปในส่วนของ Step Up ก็ได้นะฮะ แต่ผมอยากได้ตัวเพิ่มนะครับเพราะว่ามีโอกาสออกตัวอีก โอกาสเรายังไม่อยู่รอจังหวะนี่ ทองรัวๆแต่เสียอย่างเดียว ชุดชาวบ้าน ไม่เปิดตาซะด้วย ฟ้าออกมาแค่2ใบอ่ะเสียดาย โอเคได้เป็นการ์ดชามี่นะครับทุกคน เรายังพอมีโอกาสนะครับคือต่อให้หมดนี้ไปครับผมก็อยากไปฟาร์มในเกมเพิ่มทั้งกิจกรรมต่างๆภายในตัวเกม บอกเลยครับยังไงก็เปิดการันตีได้อีกตัวหนึ่งแน่นอนนะครับบอกเลยว่าตัวเกมแจกให้เราเยอะมากๆนี่ โอ้โหคุณนางอยู่ไหน เอ้ยแต่ก็ยังเปิดตาแสดงว่าได้การ์ด ขอเถอะ แสงจ้า และออกมาใบแรกนั่นก็คือการ์ดแอสตา รอบนี้คือการ์ดแน่ๆแหละ โอเคตกใจ เอ้ยเดี๋ยว ทำไมตัวละครโผล่บ่อยจังอะ การ์ดไม่ออกใบแรกเหรอ นี่แอสตา เห็นไหมดูก็รู้เลย ให้ตายเถอะหลุดอีกแล้วเหรอเนี่ยนะฮะ <laughs> ก็ คือผมมีตัวละครเขาอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ก็ หรือว่าเราควรเปลี่ยนทำเลนะครับ เราต้องเปลี่ยนทำเลนะฮะหาทำเลใหม่ เราก็เลยเข้ามาในส่วนของโหมดในเรื่องนะครับผมเราก็ไปหาฟานเซลนะครับเอ้ย ยังฉันยังไม่พร้อมสู้กับเจ้า ฉันจะอยู่ข้างเจ้านะ โอเคครับตอนนี้เราก็สุ่มไปจนหมดเพชรเรียบร้อยแล้วครับ10,000 กว่าเพชรก็ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือตัวเกมเนี่ยเขาใจดีให้เราสุ่มด้วยใช้ตั๋วทั่วไปได้นะครับแล้วผมก็ได้แอสตามา1ดาวและตอนนี้ครับผมก็จะไปทำภารกิจภายในเกมต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าตัวละครแอสตาร่างครึ่งปีศาจพร้อมกับทีมที่ใช้ ว่าจะเป็นยังไงนะครับและที่สำคัญผมจะหาการ์ดประจำตัวมาให้ได้นะแล้วก็จะดึงศักยภาพสูงสุดของเขาให้ได้เต็มที่ที่สุดบอกเลยว่าตัวนี้มันคือตัวบั๊ก PVP ชั้นดี เนี่ยผมมีเศษอัพดาวเยอะทุกคนผมดองมาพร้อมแล้วยังไงปั้น5ดาวได้แน่นอนขอแค่ได้การ์ดประจำตัว ก็เลยว่าเดี๋ยวสุ่มก่อนการันตีผมก็ค่อยมาใช้ทีว่าเศษผมก็จะยัดเขาต่อนะครับประมาณนี้และที่สำคัญถ้าเราสามารถเสริมแกร่งเขาได้ครับมันก็จะ เพิ่มสถานะต่างๆไปอีกนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพวกเวทมนต์ anti-magic มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับสำหรับตัวละครแอสตาครึ่งปีศาจตัวนี้นั่นเองสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยละกันแล้วไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ